clip นี้เราจะมาพิสูจน์อะไรบางอย่าง เรื่องของเรื่องคืออยากรู้ว่า เวลาน้องหมาเขาพลัดพรากจากครอบครัวของเขา เขาจะยังคิดถึงกันไหม สองปีครึ่ง ที่วาเลนไทน์กับอั่งเปา จากครอบครัวมา
มันต้องอ้อนขนาดนี้เลย
รู้หรือเปล่าว่าเขาคิดถึงกันตลอดเวลา ไม่เชื่อใช่ปะ clip นี้มีคำตอบ ไปดูกันเลย ครอบครัวของอั่งเปากับวาเลนไทน์น่ะเหรอ ก็มี ปู่ทีเจ พ่อคูเป้ และคุณอาริชชี่
เป้ เป้
เจอแล้วเออเจอ
เป้ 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 เจ เป้อยู่ไหนน่ะ
ไปหาดิเจอยังอ้วนหาเจอยังโอ้โห
ลิชชี่ ลิชชี่
หาแล้วครับหนึ่งครับสองหนึ่งนะ
ลิชชี่
สองหนึ่งครับเจอยัง ไม่เจอแน่ไม่มีแน่
ลิชชี่
หน้าบ้านมีไหมไปดูหน้า
ลิชชี่
ดูหน้าบ้านดิ
ลิชชี่ ชีชี
เป็นยังไงกันบ้าง พบคำตอบแล้วใช่ไหมว่าน้องหมาเวลาเขาพรากจากครอบครัวมาแล้วอ่ะ เขาก็ยังคิดถึงกันอยู่เสมอ ความผูกพัน ความรัก เกิดขึ้นแล้ว ดีเสมอ clip นี้ก็เป็นอันพิสูจน์ได้แล้วว่า น้องหมาเขายังจำครอบครัวของเขาได้เสมอ หวังว่าทุกคนคงชอบclip นี้นะคะ รอติดตามclip ต่อไปของเรา เอาความน่ารักของน้องหมามาฝาก clip นี้ บ๊ายบาย
โอ้
กระโดดเหมือนจิงโจ้เลย
ตัวน้อย
เหนื่อยแล้วครับ แหก เหนื่อยแล้วเหรอ?